Herzlich willkommen Idiom und Redewendung สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนวนและวลีประโยคที่พบเป็นประจำนะคะ วันนี้ได้แก่สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ
Ich verstehe nur Bahnhof.
Ich verstehe nur Bahnhof สำนวนนี้ไม่ได้แปลว่าฉันเข้าใจแค่สถานีรถไฟนะคะ แต่มันเป็นสำนวนที่หมายถึงไม่เข้าใจในสิ่งที่คู่สนทนาพูดค่ะ ถ้าเราจะพูดเป็นประโยคยาวๆก็ได้นะคะ เช่น
Entschuldigung, wie bitte? Ich verstehe nur Bahnhof.
Entschuldigung, wie bitte? Ich verstehe nur Bahnhof. ขอโทษค่ะ คุณพูดอีกครั้งได้ไหม ฉันไม่ค่อยเข้าใจที่คุณพูด
Das kann man wohl sagen.
Das kann man wohl sagen. ประโยคนี้นะคะ แปลว่าใช่เลย ใช่แล้ว ใช้เพื่อเน้นว่าสิ่งนั้นถูกต้องค่ะ ตัวอย่างนะคะ Heute wird's heiß. วันนี้ร้อนนะ Das kann man wohl sagen. ใช่เลย เป็นการสนับสนุนคำพูดนะคะ ว่าสิ่งนั้นเออถูก
Passt Ihnen das?
Passt Ihnen das? สำนวนนี้หมายถึง นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีหรือเปล่า หรือมันดีหรือเหมาะกับคุณไหม ส่วนใหญ่ใช้เวลานัดหมายพบปะกันค่ะ เราสามารถพูดอีกประโยคก็ได้นะคะ Passt das bei Ihnen? ถ้าเราจะตอบรับนะคะ ก็สามารถที่จะตอบได้ว่า
Ja, das passt mir gut.
Ja, das passt mir gut. นั่นดีเลย ใช่ มันดีเลย ฉันโอเค
Die tägliche Übung ist der Schlüssel zum Erfolg.
และกลับมาพบกับสำนวนใหม่ๆกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.